สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ไปตลาดได้ยำบักม่วงมาจ้า ยำบักม่วงเพิ่นก็ใส่เครื่องปรุงมาแน่นๆแบบนี้เลยก็สิมีน้ำปลาหวาน มีน้ำพริกกะปิ แล้วก็มีกุ้งแห้ง มีอั่นปลากรอบจ้า ว่าไปว่ามาแล้วก็น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตก เป็นตาแซ่บตาแซ่บบักม่วงเขาก็สับมาให้แบบนี้เลยพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็เอาอันน้ำจิ้มที่เขาให้มานั่นล่ะเทราดลงไปเลยบ่ว่าสิเป็นน้ำปลาหวานหรือแม้กระทั่งอันน้ำพริกกะปิคือเทลงไปทั้งหมดตามที่เขาให้มาตามด้วยน้ำปลาอีกเล็กน้อยเพื่อตัดความหวานเนาะพี่น้อง เพราะว่าของเพิ่นให้มาก็สิเป็นออกรสชาติหวานนำไปเรื่อยๆแต่ของข้อยนี่ข้อยสิมักกินอ่าเปรี้ยวกับเค็มเป็นหลักเนาะพี่น้องก็เลยเติมน้ำปลาตามแต่ใจที่ต้องการ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เติมกุ้งแห้งเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็มีหอมแขกอยู่ข้างในนำเด้พี่น้อง หลังจากนั้นก็เติมปลากรอบลงไป หลังจากเติมทุกสิ่งทุกอย่างลงไปก็เป็นตากินจั่งซี้เลยพี่น้อง เปิดประเด็นมาก็เริ่มจากปลากรอบแล้วก็ตามด้วยบักม่วง รสชาติคือแบบ
อื้อฮือ
ฟินแรงพี่น้อง เวลายามกินเป็นอิหยังก็บ่รู้เว้าบ่ออก เว้าบ่ได้เลย เวลากินนี่ โอ้โฮ มันแซ่บไปหมดพี่น้องเอ้ย สิอ้าปากเว้าคิดหาแนวเว้าก็คิดหาบ่ออก คิดหาบ่พ้อ คันยามกินก็คือแบบว่ามีความรู้สึกว่ามีความสุขในการกินคือการแบบนั่งกินเงียบเงียบนั่งกินแบบ
อืม
อืม แต่ว่ารสชาติอั่นบักม่วงกำลังส้มพอดี ส้มพออวยห่วยพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้มน้ำปลาหวานก็ก็หวานกำลังดีตัดด้วยน้ำปลา มันก็ออกรสชาติออกนัวนัวแหน่จักหน่อย เออ ใส่กับปลากรอบนี่เข้ากันคักพี่น้องเอ้ย อย่าลืมไปหามากินกันเด้อ อันข้อยกินไปก็ส่วงสะส่วงซายอยู่ หลังจากติดตามข่าวการหมอกการเมืองตามจนว่าตาเปียกตาแฉะพี่น้องเอ้ยตื่นขึ้นมามีแต่แนวเดียว
อื้อฮือ
บ่ข่าวชายแดนก็ข่าวการเมือง มีอยู่ส่ำนั้นนั่นล่ะพี่น้อง หลายคนก็หลงประเด็นโน่นนี่นั่น แต่มองไปแล้วมันก็เป็นรูปเกมของการสื่อสารเนาะพี่น้อง เออ ทุกพรรคทุกมุมมียุทธวิธีของเขาในการที่จะสื่อสารให้เราโอนอ่อนไปนำเนาะพี่น้อง ก็อย่างว่านั่นแหละฟังหูไว้หูก็ฉลาดตัดสินใจ การตัดสินใจเป็นของเราอีกสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนข้างหน้าก็มาเลือกตั้งกันใหม่เนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดอยู่ในวังวนนี้อยู่ตลอดเวลานั่นล่ะบ่ว่าสิซ้ายสิขวาก็ต้องอยู่นำมันให้ได้
อื้อฮือ
เพราะจั่งใดมันก็เป็นประเทศไทยบ้านเกิดเมืองนอนของเราเนาะพี่น้อง ต่อให้พวกนี้มันจะโกงมันจะกินมันจะบ่กิน มันจะเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ เราก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงสิทธิ์แสดงเสียงของเราในการคอมเมนต์ในการกดดันในการอ่าประณามประจานนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง อย่างว่านั่นล่ะ เรื่องปัญหาชายแดนเรื่องปากท้องมันก็พร้อมพ่วง กัน ลางคนเขาเป็นแม่ค้าแม่ขายเขาก็อยากให้เปิดด่าน แต่อย่างเราประชาชนธรรมดาก็บ่อยากให้เปิดแล้ว จักว่าเปิดมาแล้วก็สิเกิดอิหยังขึ้น เขาก็บ่ทันขนอาวุธออกจากบ้านเมืองเรา โดรนก็ยังบินสอดส่อง ทหารก็ยังเต็มอื้อคืออยู่ชายแดนอยู่ จักว่าคิดแนวใด อันพวกนักธุรกอกธุรกิจก็เขาก็ยังว่านั่นล่ะ เขามาหาเงินเนาะพี่น้อง เขาบ่ได้มาการกุศล เขาก็อยากได้เงินได้ทองอยากลดต้นทุน แต่เขาก็สิบ่เข้าใจในบ้านในเมืองเราแหน่บ่ว่า ลางเทื่อก็ได้ แอบคิดไปนู่นเดะพี่น้อง ก็ยังว่านั่นล่ะ เออ มันก็บ่แม่นธุระทุรังอิหยังของเขา มันเป็นปัญหาของประเทศเราและก็ปัญหาของประเทศเรา เขาก็บ่มีสิทธิ์มาเผือกเรื่องของเราเนาะพี่น้อง ด่านก็ให้มันปิดอยู่นั่นล่ะ ผู้ใดสิแบกค่าใช้จ่ายก็ช่างหัวมันเนาะพี่น้องเอ้ย